ตึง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  ตึงตึง ตึงตึง ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พวกผมSALAPAOแคทเกมนะวันนี้มาอยู่ในเกม Roblox นะครับในแบบที่มีชื่อว่า Pilgrammed ใช่เป็น <laughs> แบบที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับก็ เป็นแบบแนว MMORPG นะผม <laughs> ก็กลับมาเล่นแล้วนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้เล่นมานานนะ ก็วันนี้ ผมจะพามาทำอะไรวันนี้ก็จะพามา หา อาวุธใหม่นะครับแล้วก็ วิธีไปตีกับบอสใหม่นะโอเค เดี๋ยวเรากลับจุดแรกก่อน อ่ะ โอเค ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับ อันที่หาง่ายค่อนข้างจะง่ายที่สุดแล้วนะก็คงจะเป็น นี่นะครับธนูใหม่ เป็น Blizzard Great Bow นะครับเป็นธนู ธนูยักษ์ใช่ damage 70นะครับ แต่ถ้าอัพให้มันโหดขึ้นก็ประมาณ70 84นะครับ ประมาณนี้เลย และบวก damage 20โอเคประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีหาก็ไปฆ่า snowman อยู่ด้านบนนะครับ เป็น mountain นะตรงนี้ นี่ครับ ให้ทุกคนตามมาเลย นี่นะครับก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะ จะเกิดตรงนี้เลย ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยก็จะ drop สองอย่างนะครับ อย่างแรกเป็นธนูส่วนอีกอย่างหนึ่งก็ จะเป็นGlacial Spin หรืออะไรทุกอย่างอันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับอย่างแรกนะ ต่อไป อย่างที่สอง นี่ระฆังยักษ์ เป็นอาวุธนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะครับนี่ เดี๋ยวไปดู damage กันเลยดีกว่า อ่ะ damage ธนูครับ ปุ่ม90นะ ปุ่ม90น่าจะเป็นเพราะผมใส่ gem นะ หรือเปล่าไม่รู้อาจจะเป็นระยะประชิดนะครับ แต่ถ้า ระยะไกลล่ะ ปุ่ม84นะครับแต่ damage เนี่ยตรง DPS มันบอกเป็น84อ่ะตอนเป็น93แล้ว งงกับ DPS ตัวของธนูค่อนข้างที่ยิงช้านะครับ มี damage ขึ้นมา101ด้วย อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นระฆังนะ 1 2 3นะครับ ผมใส่ gem ระเบิดเข้าไปนะครับ 1 2 3 โอเค ต่อไปนะ skill R ใช่ เราต้องกด R นะครับ เป็น heavy attack หรือว่าการโจมตีแบบ ยังไงอะ การโจมตีแบบรุนแรงนะครับ ให้กด R ปุ่ม ก็เป็นการทุ่มทีหนึ่ง แล้วก็พุ่งปาด ครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็จะเป็นการกระโดดตีนะครับ ปึ๊บ นี่ กระโดด แล้วก็ตี กระโดดแล้วก็คลิกนะครับ นี่แค่นี้ อาวุธอย่างอื่นก็เป็นนะครับ กระโดดแล้วก็คลิกจะเป็นการพุ่งฟันนะ ยกเว้นธนูนะครับ ไม่มี หรือว่ามีวะ ไม่มีหรอก ไม่มีครับ ไม่มี ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อาวุธอีก2อย่างที่ผมยังไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นคาถาลมนะครับ แล้วก็ พัดนะครับ จากบอสที่ผมจะ พาทุกคน ไปตีกันนะครับ ซึ่งโอเค เดี๋ยว ตัดไปที่ Forest กันเลยดีกว่า ไม่ต้องตัดก็ได้ แป๊บเดียว Forest นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ไปสกายเปียนะ <laughs> ผมจะเรียกว่าสกายเปียก็แล้วกันครับ ให้ทุกคนไปที่เรือก่อนนะครับ ที่ Forest นะ โอเค เมื่อเรามาถึงเรือนะครับ ให้ spawn เรือเลย ชึบ แล้วก็ให้เราขับ หันหน้ามาทางนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปเลย โอเค ตรงไปทางนี้ ใช่ อุ้ย มันแข็ง มันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหน่อยนะ พอมาถึงก่อนแล้ว ให้ลอง ลงไปนะครับ แล้วก็ไป save นะครับ save ตรงนี้ จะ save หรือไม่ save ก็ได้นะ แล้วแต่ ส่วน NPC ตัวอื่นเนี่ย ไม่ต้องคุยกับมันก็ได้นะครับ ให้เรามาคุยแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวนี้ ให้มันรับ quest นะครับ กด G รับ quest ผมรับ quest เสร็จแล้วลืม พอเรารับ quest เสร็จนะครับ เราก็จะได้ quest นี้มา โอ้หายากอีก นี่ไง Find the Jewelry ให้หาสร้อยคอนะครับ แล้วก็ไปหา กาวเหมือนเดิมครับ คนที่ให้ quest เรามา ซึ่ง จุดที่มันจะ spawn ก็คือบน Mountain นะครับหรือภูเขาตรงนี้ เมื่อเรามาแล้วนะครับ จุดแรกก็คือจุดนี้ แถวๆนี้นะครับ ไม่ก็ตรงนี้ หรือ ตรงนี้นะครับ ให้หาเอาแถวๆนี้แหละ จุดแรกนะครับแถวๆนี้ จุดที่สอง โดนดัก จุดที่สองจะไปตรงนู้นนะครับ ช่องแคบ ตรงนี้ จุดที่สองนะ ส่วนจุดที่สามจะอยู่ด้านบน อีกชั้นหนึ่ง จะอยู่ตรงนี้ จุดที่สองนะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ จุดที่สอง ส่วนจุดที่สาม จุดที่สามก็จะอยู่ด้านบนครับ แต่ว่าอยู่ฝั่งนู้น ให้ย้อยลงมา มันก็จะสปาวอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค เมื่อเราเก็บเสร็จนะครับ ก็กลับไปคุยกับคนให้ quest เรา นะครับ พอกลับมาคุยเสร็จนะครับ เขาก็จะ warp เรานะครับ ไป ดินแดนหิมะอีกแห่งหนึ่ง ซึ่ง มันจะมีหมอกแล้วก็หิมะ คือเรียกว่าไง เป็นพายุหิมะ นะครับ มันจะทำให้เรามองไม่เห็นทางนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะ ซึ่ง ทางก็ยังมีอยู่2ทางนะครับ ที่เราสามารถไปได้ ก็จะเป็น ทางนี้นะครับ ตรงนี้จำเหลี่ยมให้ดีนะครับ ไกลก้อนหินตรงนี้ จะมีทางไปตรงนี้อีกทางหนึ่ง แล้วก็ทางไปตรงนี้อีกทางหนึ่งนะครับ ตรงแหลมตรงนี้ ซึ่ง จุดแรกเลยนะครับ เป็นทางไปหาไอ้นี่ ระฆังนะครับ ตามผมมาเลย ปึ๊บ
ก็ปีนขึ้นครับ ปีนขึ้นแล้วก็มาทางนี้ เป็นแหลม แล้วก็มาตรงนี้ นี่แล้วก็จะเจอกับท่อนไม้แง่งหนึ่งครับให้เราใช้ glider ไปเดี๋ยวมันตกนะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไปทางนี้ครับ อุ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย แล้วก็จุดสุดท้ายจะเป็นตรงนี้ให้เราผ่านกิ่งไม้นี้ไปแล้วก็จะเจอรูตรงนี้ ให้เราลงไปครับ
พอเราลงมาปุ๊บ โอเคเราก็เสียเลือดนะครับให้รีเลือดสักแป๊บหนึ่งก่อน แล้วก็ให้เราเดินหน้านะไปทางนี้ เดินลงไป นี่บอสก็จะเกิดแล้ว ซึ่งมันเป็นบอสที่ค่อนข้างเร็วนะครับเราก็ต้องขยับตัวตลอดเวลา ดวนอุ้ย แลกหมัดเลย ก็วิธีการต่อสู้ผมเป็นการกระโดดวิ่งนะครับ กระโดดวิ่งแล้วก็แดชนะกดกระโดดค้างไว้ ว่ามันจะไม่ได้โดน skill ด้วย แล้วก็ค่อนข้างพริ้วนะ ซึ่งอาวุธที่ผมใช้ฆ่าตัวนี้ก็จะเป็นเคียวนะ จะใช้อะไรก็ได้นะ เอาจริงแล้วแต่ความถนัดนะ เนี่ยมันค่อนข้างเร็วครับอย่างที่ผมบอก คือเราต้องแบบขยับตัวตลอดเวลา จะฮิวก็ต้องเว้นระยะฮิวอะ กะจังหวะให้ได้ ผม ปึ๊บ แล้วก็ฮิว ฮิว อ้อไม่ทัน อุ้ยเชี่ยเร็วเร็วเร็ว กะจังหวะไม่ถูกเลย พุ่งใส่แล้วก็ไป โอ้ยเชี่ย รอให้มันทุ่มเสร็จก่อนนะ แล้วก็ฮิวอ๋อยังไม่เสร็จเหรอปกติมัน2รอบไม่ใช่เหรอ เชี่ย หมัดต่อหมัดเลยเอื้อ ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเราฆ่าได้ก็แล้วกันหยอก อ่ะก็เราต้องฆ่าตัวนั้นให้ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้ระฆังมา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแรกส่วนตัวที่2นะครับ ตัวต่อไป เป็นอีกทางหนึ่งครับ ก็คือทางนี้ แหลบตรงนี้ ให้เรามา ตรงนี้แล้วก็ไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็มาแหลมตรงนี้อีก แล้วก็กระโดดไป ก็ขึ้น ก็จะเจอไม้ตรงนี้นะครับ ให้เราเดินเข้าไปเลย นี่ ก็จะเจอกับบอสที่โคตร OP นะครับ เป็นบอสที่ <laughs> เราต้องลุมมันเท่านั้นนะเอาจริง แต่ถ้าใครเก่งๆแบบ perfect block ได้อะแบบปัด skill ได้อะคือสุดเลยอะ ดูนะ ปึ๊บ ไม่ทัน เมื่อ <laughs> กี้ผมกดบล็อกไม่ทันนะครับ คือไอตัวเนี้ยเริ่มมาเราต้องแบบกดบล็อกให้ทันเลย ปัด skill ให้ทัน เพราะมันจะพุ่งเข้ามาหาอย่างเดียวเลย ซึ่งตัวนี้ผมเคยตีเลือดเหลือครึ่งนะ แต่สุดท้ายก็ <laughs> ตายอยู่ดีนะครับ ไม่ไหวนะว่าตัวนี้ไม่ไหวต้องลุก ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย